อดีตกลาโหมอิสราเอลแฉยับทหาร ไอ โอ เอฟ ดับแล้วกว่า หมื่นห้าพัน ป่วยกว่าแสนห้า ยื้อทำศึกต่อลากประเทศล่มจม วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันนะคะ พิจารณาอิสราเอลนั้นซึ่งเป็นตัวหลักของศึกใหญ่ในตะวันออกกลางส่อเขาว่าขยายแนวรบจาก ห้า แนวรบไปเป็น เจ็ด แนวรบตามที่เนทันยาฮูเคยพูดไว้กลางสหประชาชาตินะคะ ตัวเขากับกลุ่มขวาจัดซึ่งครองอำนาจคุมอิสราเอลเบ็ดเสร็จนั้น เชื่อว่ายังไงก็จะได้รับชัยชนะ เพราะได้การสนับสนุนจากสหรัฐและยุโรปอย่างเต็มที่ แต่ภาพอีกด้านหนึ่ง ซึ่งมักจะไม่ค่อยปรากฏในสื่อตะวันตกนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันปิดไม่ค่อยอยู่ ในสื่ออิสราเอลเองก็พูด คือปัญหาความร้าวฉานภายในกองทัพและสังคมอิสราเอลหนักขึ้นทุกที นับวันหนักหนาสาหัส เสียงท้วงติงจากอดีตนายพลระงมนะคะ อดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลพูดผ่านสื่ออิสราเอลนั่นแหละค่ะ เตือนบ่อยมากว่าปัญหาสะสมในประเทศใกล้จะระเบิด และจะพากันคัดค้านนโยบายและท่าทีสุดโต่งของรัฐบาลเนทันยาฮูมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อตัวเป็นกระแสต่อต้านที่ดุดันมากขึ้น ตัวเนทันยาฮูเองก็กำลังเผชิญกับคดีคอร์รัปชันในศาลอย่างต่อเนื่อง ขอไปหลายครั้งนะคะ ขอเลื่อนพิจารณาคดี แต่ศาลไม่อนุมัติ ล่าสุด อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ออกมาเปิดโปงความสูญเสียของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซา และยังตำหนิความล้มเหลวของรัฐบาลชุดเนทันยาฮู และก็ยังดึงดันเปิดแนวรบรอบทิศ ทั้งทั้งที่พ่ายแพ้ในปาเลสไตน์อย่างชัดเจน นี่อดีตกลาโหมยืนยันนะคะ ว่าข้อเท็จจริงเชิงลึกนั้นนะอิสราเอลพ่ายแพ้ต่อขบวนการต่อต้านในปาเลสไตน์ อดีตรัฐมนตรีกลาโหม โมเช ยาลอนค่ะ เขาให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมากับสื่อใหญ่ของอิสราเอลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา วิจารณ์รัฐบาลอิสราเอลที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มมากกว่าความมั่นคงของชาติ ส่งผลให้ความขัดแย้งภายในประเทศยืดเยื้อและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในสงครามล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลในฉนวนกาซาทั้งสองฝ่าย ปาเลสไตน์ก็สูญเสียนะคะ เวลานี้ทะลุ ห้าหมื่น แล้ว คือผู้เสียชีวิต เพราะว่าแม้จะมีการ กำหนดหยุดยิงแต่อิสราเอลก็ยังสังหารไล่ล่าจับกุมคุมขังและก็สังหารต่อเนื่องเรียกว่ามันไม่ได้หยุดยิงจริงมันเหมือนหยุดยิงทิพย์ยังไงไม่รู้ขณะเดียวกันกองทหารของอิสราเอลก็สูญเสียไม่น้อยทำให้มีความหวั่นไหวถึงความอ่อนแอของกองทัพนะคะยาลอนยังกล่าวหารัฐบาลของเนทันยาฮูว่ากระทำการขัดผลประโยชน์ของประเทศอิสราเอลเขาบอกว่าประชาชนชาวอิสราเอลจำเป็นต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่ารัฐบาลของตัวเองนั้นกระทำการที่ขัดต่อผลประโยชน์ของรัฐรัฐบาลกระทำการโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองในการยึดอำนาจก็คือไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วค่ะปลดใครที่เห็นต่างและชูผู้ที่คิดเหมือนกันนั่นก็คือความจริงณเวลานี้อำนาจรัฐของอิสราเอลปกครองหรือยึดครองโดยกลุ่มขวาจัดสุดโต่งค่ะซึ่งก็มีคนไม่เห็นด้วยมากขึ้นทุกทีเขายังย้ำอีกว่าการที่รัฐบาลของเนทันยาฮูล่าช้าทวงการเจรจาแล้วก็ตัดสินใจมัน ทำให้เกิดวิกฤตการตัดสินใจลงโทษรวมหมู่กับคนปาเลสไตน์ใช้อาหารน้ำและยามันทำให้เสียชื่อและถูกกดดันจากนานาชาติที่สำคัญมันเกิดวิกฤตเพราะคนอิสราเอลเองโดยเฉพาะญาติของผู้ถูกจับกุมไปเป็นตัวประกันรับไม่ได้แนวโน้มต่อต้านรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆขบวนการต่อต้านในปาเลสไตน์และฮามาสจะสามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์แบบนี้ก็คือวิกฤตภายในของอิสราเอลจะมีผลประโยชน์ต่อการทำศึกของฝ่ายต่อต้านต่ออิสราเอลเขาพูดด้วยความหวังดีนะคะด้วยความรักต่อประเทศของเขาเองแต่ฟังหรือฝ่ายเหยี่ยวของเนทันยาฮูหรือตัวเนทันยาฮูเองเขาเตือนว่ายิ่งสงครามยืดเยื้อออกไปนานเท่าไหร่ต้นทุนก็จะยิ่งสูงขึ้นทั้งเงินและมนุษย์ทั้งในแง่ของชีวิตมนุษย์ทุกฝ่ายด้วยทำให้เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของอิสราเอลจะต้องล้มเหลวกระแสต่อต้านจะโหมกระพือทั้งภายในประเทศและต่างประเทศค่ะยาลอนยังระบุอีกนะคะว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นายทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากทำให้จำนวนกำลังพลลดลงจริงหลายคนไม่สามารถกลับไปปฏิบัติหน้าที่ได้อีกต่อไปทางฝ่ายสาธารณสุขของอิสราเอลเองนั่นแหละค่ะที่รายงานกับสื่อมาก่อนหน้านี้และเราเคยรายงานนะคะว่ามีทหารป่วยจากสงครามครั้งนี้กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนพิการทะลุ ห้าพัน รายไปแล้วพลเอกเอลซามีเสนาธิการทหารคนใหม่นะคะ ต้องทำงานหนัก มีภารกิจยากลำบากในการฟื้นฟูขวัญกำลังใจและศักยภาพของกองทัพอิสราเอล ขณะเดียวกันก็ต้องรับมือกับแรงกดดันทางการเมืองจากทีมขวาจัดที่กดดันให้ทหารอิสราเอลเดินหน้ารบต่อไปเรื่อยๆในหลายแนวรบ ยาลอนประณามรัฐบาลเนทันยาฮูว่าไม่มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนสำหรับฉนวนกาซาเขาบอกว่ารัฐบาลยืดเวลาสงครามเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองและกลุ่มพรรคพวก เขาบอกว่าเราควรยุติสงครามนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมด้วยซ้ำ อ้างถึงช่วงเริ่มต้นของสงครามนั้น เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเออเบสซาเลล สมอทริชตัวตึงสายขวาจัดนะคะ เขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง สนับสนุนให้ดำเนินการทางทหารให้ก้าวร้าวมากขึ้นกว่าเดิมนี้ แต่ก็ล้มเหลวในการแก้ไขข้อบกพร่องทางยุทธศาสตร์ของกองทัพอิสราเอลในวงกว้าง คือไม่สนใจแก้ปัญหาเดินหน้าดุยดุยไปรบอย่างเดียวก็แย่ อดีตรัฐมนตรีกลาโหมยังเตือนด้วย ว่าทหารสำรองของอิสราเอลกำลังผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆกับรัฐบาล ในการเรียกทหารครั้งล่าสุดนะคะก็เปิดเผยว่ามีทหารสำรองนะ เข้ามาสมัครเข้ามาตามหมายเรียกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมากสุดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประกาศตัวแค่นั้น เปิดเผยอีกว่าเป็นการลดลงจากความผิดหวังอย่างกว้างขวางต่อการจัดการสงครามของคณะรัฐบาล และมีกระแสเพิ่มขึ้นในกองทัพต่อต้านการกลับเข้าไปรบครั้งใหม่หลายหน่วยทหารด้วย ชาวอิสราเอลที่เคร่งยิวออร์โธดอกซ์ถูกหมายศาลถูกหมายทหารให้ไปร่วมนะคะ ก็ยังขัดขืนคือ เข้าร่วมแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะมีคำสั่งก้าวร้าวนะ ว่าจะถูกจับกุมคุมขังก็ไม่กลัว ใครที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีหน่อย ก็จับเครื่องบินหนีไปต่างประเทศกันหมด ปัญหาภายในของอิสราเอลปิดไม่อยู่ค่ะ ขณะที่แผนการของทรัมป์ที่ตะวันออกกลางถูกต่อต้านรอบทิศ นอกจากไม่ work ยังจะผลักมิตรอย่างประเทศอาหรับใหญ่ๆหลายประเทศไปเป็นศัตรูอีกด้วย อิสราเอลยังคงเดินหน้าบ้าคลั่งต่อไป แม้จะได้เปรียบในสนามรบชั่วคราว แต่ก็ไม่ถือว่าชัยชนะนะคะ ที่สำคัญถือว่าพ่ายแพ้ทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยซ้ำ เพราะนานาชาติต่อต้านและโดดเดี่ยวอิสราเอลมากขึ้นเรื่อยๆ จับตานะคะ ทรัมป์จะปรับกลยุทธ์ใหม่ว่าทำอย่างไร จะช่วยทั้งอิสราเอลและสหรัฐให้กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างแท้จริงในสมรภูมินี้อย่างสมบูรณ์ค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อประเทศชาติ ขอเชิญผู้ให้การสนับสนุน บริจาคตรงเข้าบัญชีของเรา บัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในการให้การสนับสนุนและให้กำลังใจแก่พวกเราเสมอมา ขอบพระคุณค่ะ สหประชาชาติแฉอิสราเอลก่อกรรมร้ายแรงผู้หญิงและเด็กปาเลสไตน์วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางกัน วันนี้การเจรจาเพื่อหยุดยิงระยะสองยังดำเนินอยู่ต่อไปนะคะ เพราะทั้งสหรัฐแล้วก็ประเทศอาหรับอยากให้มี เพราะระยะสองเนี่ยหมายถึงจะต้องหยุดยิงถาวร แต่อิสราเอลยื้อค่ะ จนวันนี้ก็ยังไม่ยอมเจรจา นั่นก็คือยังยื้ออยู่ ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ การโจมตีของอิสราเอลต่อเวสต์แบงก์และกาซายังคงเดินหน้าต่อไป ขณะที่ชาติอาหรับกำลังเสนอแผนกับทรัมป์เรื่องการฟื้นฟูกาซา สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งอัลบาเนียทนไม่ไหวนะคะ ออกมาตำหนิชาติอาหรับ มัวสนใจแต่เรื่องอนาคต ไม่สนใจความลำบากและชีวิตเฉพาะหน้าของคนปาเลสไตน์เท่าที่ควร เรียกว่าเฉ่งแทนคนมุสลิมไปในตัว ไม่ได้ออกแรงกดดันต่อสหรัฐและอิสราเอลมากพอประมาณนั้น รายงานฉบับใหม่ของ ยู เอ็น สิคะ แสบเลย เปิดเผยด้านมืดของกองทัพอิสราเอล หมดเปลือกล่อนจ้อนเลยก็ว่าได้ ระบุชัดว่าอิสราเอลใช้ความรุนแรงทางเพศ การเจริญพันธุ์ และความรุนแรงในรูปแบบอื่นๆกับชาวปาเลสไตน์หนักขึ้นมากขึ้น ก่อเหตุล้างเผ่าพันธุ์ด้วยการทำลายสถานพยาบาลด้านเพศ การเจริญพันธุ์อย่างเป็นระบบ คือล็อกเป้าอย่างเปิดเผยนะคะ รายงาน สี่สิบเก้า หน้า อันนี้แค่แปะหน้านะคะ รายละเอียดข้างในยังเยอะมากกว่าเขาพาดหัวค่ะ มากกว่าที่มนุษย์จะทนได้ ใช้คำที่สะเทือนใจทีเดียว ไม่เคยนะคะที่สหประชาชาติจะเล่นขนาดนี้ การใช้ความรุนแรงทางเพศ การสืบพันธุ์ และรูปแบบอื่นๆตามเพศสภาพอย่างเป็นระบบของอิสราเอลตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม แฉกันมาว่าปีกว่าอิสราเอลทำอะไรกับผู้หญิงและเด็กในกาซาและเวสต์แบงก์บ้าง อันนี้เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเองนะคะ เนื้อหาข้างในเล่าไม่หมดหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องที่เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจมาก คณะกรรมาธิการสอบสวนอิสระระหว่างประเทศของสหประชาชาตินะคะ พูด ถึงและเจาะลึกเฉพาะปัญหาดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง รวมถึงเยรูซาเล็มตะวันออกและอิสราเอล ก็คือเจาะทั้งสองฝั่งว่าเกิดอะไรขึ้น นาวีฟิเล่เขาเป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้นะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อชัดเจน บอกว่าหลักฐานที่คณะกรรมาธิการรวบรวม เผยให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกตะลึงของความรุนแรงทางเพศและเพศสภาพ ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ข้อสรุปที่ว่าอิสราเอลใช้ความรุนแรงทางเพศและเพศสภาพต่อชาวปาเลสไตน์ เพื่อข่มขู่พวกเขาและสืบสานระบบการกดขี่ที่บั่นทอนสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตนเองของพวกเขา คำพูดหรือเนื้อหาที่ใช้เนี่ยอ่านแล้วจะสะเทือนใจนะคะ แต่เอามาถ่ายทอดไม่ได้ลงลึกมาก รายงานนี้เผยแพร่ตามข่าวที่เผยแพร่ พร้อมๆกันกับการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ สอง วันนะคะ เขาจัดที่เจนีวา สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างนั้นคณะกรรมาธิการเข้าฟังความเห็นจากเหยื่อและพยานของความรุนแรงทางเพศและสืบพันธุ์ที่รอดชีวิตนะคะ ตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้ความช่วยเหลือตลอดจนภาคประชาสังคมด้วย รวมทั้งนักวิชาการ ทนายความและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ เรียกว่าครบเครื่องพยานหลักฐาน รายงานยังพบอีกว่าความรุนแรงทางเพศและเพศสภาพเกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงมากขึ้นทุกที และกำลังเกิดขึ้นทั่วดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง อันนี้เขาระบุชัดนะคะว่าอิสราเอลใช้เป็นกลยุทธ์สงครามเพื่อครอบงำและทำลายชาวปาเลสไตน์ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลหัวร้อนเลยค่ะ ไม่พอใจอย่างมาก เมื่อวานก็ไม่พอใจศาล วันนี้ไม่พอใจสหประชาชาตินะคะ อืม ไม่น่าเชื่อนะ ว่ายังอยู่ได้โดยที่ไม่ประสาทเสียไปซะก่อน ปฏิเสธรายงานชุดนี้เต็มแม็กค่ะ บอกว่าคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ คือคณะละครสัตว์ที่ต่อต้านอิสราเอล บอกว่าที่จริงกลุ่มนี้นั้นถูกเปิดโปงมานานแล้ว ว่าเป็นองค์กรต่อต้านยิว ทั้งเน่าเฟะและสนับสนุนการก่อการร้าย เขาไม่ยอมรับนั่นเองว่าพฤติกรรมของกองทัพของเขาและตัวเขาเอง ได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงต่อชาวปาเลสไตน์ ในขณะที่ถูกเปิดโปงความเลวร้ายในสนามรบนะคะ เวลานี้ปัญหาภายในของอิสราเอลทับถมใกล้ระเบิดเต็มที เกิดความแตกแยกทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคม การทหารก็อ่อนแอกันปิดไม่อยู่ค่ะ ยอดทหารเสียชีวิตเมื่อวานนี้รายงานนะคะ จากอดีตกลาโหมอิสราเอลเองบอกเกิน หมื่นห้าพัน บาดเจ็บแสนห้าพิการเกินกว่าที่มีรายงาน เป็นโรคจิตที่ชัดเจนที่เข้าทะเบียนเกิน สี่พัน กว่าคนเกือบ ห้าพัน เข้าไปแล้ว มันเปิดเผยในสื่ออิสราเอลเองปิดไม่มิดค่ะ ขนาดนี้แล้วทีมเยียวเนทันยาฮูยังคงขยายแนวสงครามรอบบ้านอย่างบ้าคลั่งก็ว่าได้ ทรัมป์ยังคงสนับสนุนทั้งเงินและอาวุธไม่ได้ลดลงนะคะ ฉะนั้นยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลางของมหาอำนาจเดี่ยวแองโกลแซกซอนที่นำโดยสหรัฐและคู่หูอย่างสหราชอาณาจักรยังคงมุ่งเป้าทำลายอิหร่านและพันธมิตรต่อต้านไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนยุทธวิธีให้เหมือนกับว่าทรัมป์กำลังมาสร้างสันติภาพให้โลก แต่ธาตุแท้ที่จริงแล้วมันตรงกันข้าม ทรัมป์กำลังเคลื่อนไหวแบบมาเฟียในทุกปริมณฑลที่สหรัฐเกี่ยวข้อง ต่อรองแล้วทุบ นี่คือท่วงทำนอง ในขณะที่เนทันยาฮูสั่งเดินหน้าตามแผนยุทธศาสตร์ สร้างศูนย์กลางอำนาจใหม่ในตะวันออกกลาง The Greater Israel ไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้น ใช้กำลังทหารนำหน้า เจรจาไม่มีค่ะ เมินคำประณามจากนานาชาติที่นับวันดังกระหึ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จับตาสมรภูมิปาเลสไตน์ปะทุเดือดอีกครั้งแน่นอน เมื่ออิสราเอลยื้อเจรจาระยะสอง เยเมนประกาศแล้วจะกลับมาลุย และซีเรียเกิดแนวปะทะทั้งภายในและชายแดนค่ะ